นะครับ เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย มีคนลืมของอยู่ข้างกุฏิหลวงปู่มีแบงค์ขวัญถุงมี ตะกรุดนะครับชุดตะกรุดเนี่ยมารับกับเจ้าหน้าที่เด้อใครลืมอยู่ข้างห้องหลวงปู่น่าจะเป็นชุดที่นั่งอยู่เมื่อเช้านะครับนั่งบนเก้าอี้ ของคุณครูอะไรนี่แหละ เอานะครับ ถ่ายรูปหลวงปู่ก่อนเลยให้เวลาถ่ายรูป3 นาทีนะครับ ถ่ายรูป3 นาทีนะครับก็ ถ่ายก่อนถ่ายก่อน ถ่ายก่อน นะครับ ถ่ายรูปก่อนเลย ใครถ่ายรูปหลวงปู่แล้ว นะเก็บไว้ในโทรศัพท์เวลาคิดถึงท่านเวลาอธิษฐานจิตถึงท่านก็เปิดโทรศัพท์เราขึ้นมานะครับเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็อธิษฐานถึงหลวงปู่เด้อ นะครับอธิษฐานถึงหลวงปู่นะครับสิ่งที่เป็นมงคลก็อยู่กับตัวเรานะครับอยู่กับตัวเรา นะเอาถ่ายรูปหลวงปู่ก่อนเลย นะครับ วันนี้ถือว่าท่านเมตตาพวกเรา นะครับได้จองล่วงหน้าไม่ได้จองล่วงหน้าท่านก็ให้เข้ามาแต่ก็ต้องขออภัยเนื่องจากลูกศิษย์เยอะก็เลยให้ยืนเป็นบางส่วน และชุดนี้ VIP ก็เลยได้นั่งเห็นไหมโอเค นะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วใครจะถวายปัจจัยใครจะถวายปัจจัยหลวงปู่นะครับเจ้าหน้าที่ทหารไปไหนหมดเนาะเนี่ยเอาบาตรเดินให้พี่น้องเราใส่บาตรให้หลวงปู่หน่อย นะครับไปไหนหมดนะครับเอาบาตรมาลูกมาเอาบาตรมาหน้าที่เราห้ามลืม นะ เอาบาตรแล้วก็เดินให้พี่น้องเราเนี่ยได้ใส่บาตรเด้อใครจะถวายปัจจัยหลวงปู่อธิษฐานแล้วก็หย่อนใส่ในบาตรเลยเด้อนะ เอาบาตรยื่นต่อๆกันไป ยื่นไปใครได้จับบาตรหลวงปู่ที่ท่านเสกแล้วเดี๋ยวโอ้ยขอให้เงินเต็มบาตรทุกวันเด้อ ขอให้ได้เงินวันละเต็มบาตรทุกวันทุกคนด้วยนะครับใครได้ใส่บาตรใหม่หลวงปู่เนี่ย นะครับนี่บาตรใหม่ที่หลวงปู่ท่านอธิษฐานขอให้ได้จับนะครับขอให้ได้ใส่บาตรหลวงปู่นะครับเอาใครได้ใส่ขอให้ได้เงินวันละเต็มบาทเต็มบาททุกวันเต็มนี่เมื่อละ2 ล้านบ่หลุดได้นี่เด้อ ถ้าเป็นแบงค์พันนี่วันละ2 ล้านไม่หลุดไม่ต่ำกว่านั้นนะครับ สาธุลูกหลานเรื่อยๆเด้อได้เงินมือละเต็มบาทนี่เด้อทุกมือเอาถ้าเสร็จแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะใครจะใส่ใครจะแตะบาตรหลวงปู่ก็แตะไปก่อน นะวันนี้เราก็จะได้กราบลาพระรัตนตรัยแล้วก็ส่งหลวงปู่เข้าพักนะครับให้ทุกท่านนั่งลงนะเอาเศรษฐีนั่งลงก่อนนะครับนั่งลงก่อนเราจะได้กราบลาพระรัตนตรัยไปพร้อมๆกันและส่งหลวงปู่เข้าพักนะครับให้ท่านได้พัก อริยบทนะครับเยอะๆแล้วท่านจะโยนพวงมาลัยพวกเราด้วยเดี๋ยวเตรียมรับเอานะครับเอาตั้งใจเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธั ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ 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 ขอให้หลวงปู่มีสังขารที่แข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์ สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือ 120 ปี ขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้ มีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกคนเด้อปู่เด้อ กลับบ้านไปขอให้โชคดีร่ำรวยจนกลายเป็นเศรษฐีทุกคนเด้อปู่เด้อ พวงมาลัยหลวงปู่เสกไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เอา เดี๋ยวจะโยนให้ด้านข้างด้วย ด้านหลังด้วย เอากล้วยที่ท่านเสก ใครได้กล้วยไปทานขอให้ได้เงินแบบกล้วยๆ ใครได้ส้มขอให้รวยแบบส้มหล่น เอากล้วยให้เด็กด้วยพระอาจารย์ นี่ข้างหลังเนี่ย จ้า โอ้ เอาไว้ก่อน <laughs> ผมอยากมันหาย <laughs> ดอก เอา โอ้ย ถุงเงิน ที่หลวงปู่เอาอะไรมาโยนให้ลูกศิษย์เนี่ย โอ้ย ย่านกันละบาดเนี่ย ระวังเล็บสวมตากันนะพี่น้องเด้อ ย่านเล็บนั่นดอกก็ไม่ยัง เอา เตรียมตัว พระอาจารย์ ด้านข้างด้วย โอ้ย ฝนตกแต่หม่องเดียว เฮ็ดจังไหนเนาะบาดเนี่ย ด้านข้างด้วย ด้านข้างด้วย เตรียมตัว เอา ปาด ไอ้ผมเบิ่งนี่มันถุงหยัง มันถุงหยัง โอ้ เป็นเงินที่หลวงปู่เสก เป็นเงินเสก เป็นพญาเงิน เอา พญาเงินเรียกเงินเข้าบ้าน โอ้ยเนาะ ปา เอาทั้งข้าง ทั้งข้างนั้น ทั้งข้างนั้นอาจารย์ ทั้งข้างด้วย โยน โยน เอา เอา โอ้ ม่วนคักแท้บ่บาดเนี่ย เอา แนมแต่ถุงเงินเลย บ่แนมหลวงปู่เลยบาดเนี่ย ปานนั้นว่าสิมาเห็น มาอยากเห็นหลวงปู่ พะนะ บ่แนมฮอดหลวงปู่ แนมแต่ถุงเงินอย่างเดียวเลย เอากล้วย เอากล้วย กล้วย เดมือไว้ เข้ามือปั๊บโลด นั่นเห็นบ่ คันแม่นของเฮานี่เข้ามือปั๊บโลด ของใครของมัน จึ๊บ เอา ถ้าเป็นของเจ้าของนี่เข้ามือปั๊บ เอานั่งลง ทีนี้นั่งลง นั่งลง เอ้ย บาดเนี่ย ญาติกันมุนเอเล่ การ